โอเคครับ คนดูวันนี้อยู่กับช่องดาก้อนนะครับ ขออัดใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน อันนี้นะครับผม XAMPP ทำ XAMPP นะครับ ใครที่ทำไม่เป็นแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นแบบนี้เข้าเกมได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันไอยัน โอเคครับ มากันต่อเลยครับ มา อันนี้เห็นตัวเกมผมใช่ไหมครับ ตัวเกมผมมีหลายตัวเกมนะครับเนี่ย แต่ผมจะเลือกใช้ตัวเกมนี้นะครับ นี่ ผมลงอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะสร้างเป็น ลิงก์โหลดนะให้นะครับ มีนี่ Formwork แล้วก็ Microsoft C บวกบวกนะครับผม ผมเอามาทำมาให้นะครับ ไม่ใช่ผมทำให้หรอกผมเอาคนอื่นมาแล้วผมก็ลง mod ไว้ให้ นี่ mod นี่นี่นี่ ใครอยากได้คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวทำลิงก์โหลดให้ แล้วก็ เราไปเริ่มวิธีขั้นตอนกันเลยครับผม Let's go โอเคครับ มาขั้นตอนที่หนึ่งเลยครับผม มา ขั้นตอนที่หนึ่งตรงนี้นะครับ มาตรงชื่อเลยครับ name name นะครับ ตรง name นี่นะ name name ผมตั้งชื่อ SMD Joke SMD นะครับผม เราจะเล่นเซิร์ฟแนว roleplay คุณต้องมีขีดล่างอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ ตั้งชื่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราเอาตัวเกมอ่ะ มันบอกหาตัวเกมใช่ไหมครับ นี่ มาดู นี่นะครับ อันนี้ตัวเกมผมอยู่นี่นะครับผม ตัวเกมผมก็เลือกตรงนี้ กดตกลง กด save โอเค ได้แล้วนะครับ แล้วก็ กดติ๊กถูก แล้วผมเดี๋ยวผมก๊อป IP นี้มาก็ได้อ่ะ แล้วผมทำมันนี้ให้ ดูดู อย่าไปกรอกซ้ำนะครับ กรอกซ้ำมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่กรอกซ้ำมันจะขึ้นแบบนี้ เราต้องถ้ามันเป็นศูนย์แบบนี้ เดี๋ยวหาเซิร์ฟที่มันเล่นได้ก่อน ถ้ามันเป็นศูนย์แบบนี้ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่ามันเซิร์ฟซาเวนะครับ อันนี้ ที่ผมเล่นอยู่ โอเคครับ ใครจะมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็มันเดย์นะครับมันเดย์ roleplay นะครับ มาเล่นได้นะครับ เซิร์ฟสนุกสนาน ไฮโดรเจน ซาเวต นะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ สามเซิร์ฟนี้ โอเคครับ ไปแล้วครับ bye bye